Come on, my nigga, we on go, my nigga. Fuck.
โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มีอยู่ช่อง marktv ครับ วันนี้จะมานะครับ สอนตั้งค่ายิงหัวนะครับสำหรับมือถือรุ่น Vivo นะครับทุกคน มือถือรุ่น Vivo นะครับ เป็นมือถือรุ่นที่แบบว่าคนใช้กันเยอะค่อนข้างมากนะครับ และสำหรับมือถือรุ่น Vivo นะครับ จะมีการตั้งค่าในเกมยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แล้วก็เป็นการสอนวางเป้ายิงหัวแบบละเอียดต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมอีกทีนึงนะครับ ก็ก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่ากันนะครับทุกคน ก็ทุกคนนะครับอย่าลืมไปกดติดตามที่ TikTok mark tv ด้วยครับทุกคนก็เดี๋ยวทุกคนเราก็จะลงคลิปนะครับ ออกไกลบ้างนะครับ แล้วก็เกมบ้างนะครับ อาจจะลงไม่บ่อยนะครับ แต่อย่าลืมไปติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ช่องเราคนติดตาม สองพันหกร้อย นะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ทุกคนก็จะ สามพัน แล้วครับ ไปไปดูกันเลยครับ ก็สำหรับการตั้งค่านะครับ ทุกคนในเกมนะครับ การตอบสนองนะครับ มองรอบนะทุกคนก็ให้ปรับเป็นแบบว่า อ่า ปรับประมาณ เก้าสิบห้า เลยนะครับทุกคน เนี่ยครับ ปรับแบบว่าเกือบจะร้อยเลยนะครับ ส่วนกล้องไรดอกนะครับ ปรับประมาณ เก้าสิบ นะครับ สโคปคูณสองนะครับ ปรับประมาณ เก้าสิบห้า นะครับ เหมือนกันนะครับ ส่วน อ่า สโคปคูณสี่ของเรานะครับ ปรับ หนึ่งร้อย เต็มเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลำกล้อง sniper ปรับ หนึ่งร้อย นะครับ มุมมองอิสระนะครับ ให้ปรับประมาณ ถ้าใครไม่เล่นก็ให้ปรับศูนย์นะครับ ใครที่ไม่ ใครที่แบบว่าเล่นมุมมองอิสระก็ให้ปรับ เจ็ดสิบ นะครับ อ่า ทุกคนก็ต่อไปเป็นการควบคุมนะครับ ช่วยเล็งก็ให้เปิดปกติกันนะครับ ปุ่มยิงซ้ายแสดงตลอดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอาวุธก็ให้เปิดนะครับ ส่วน reload ก็ให้เปิดนะครับ อ่า อะไรเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ โหมดวิ่งแบบทั่วไปนะครับ เทคนิคลับเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ คิวเฟสแบบเปิดนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ความเสียหายแบบเดิมนะครับ เปลี่ยนปืนก็ให้เปิดนะครับ เอฟเฟกต์ก็เป็นไม่แสดงเลือดนะครับ มันก็ไม่มีอะไรครับทุกคนปะ มาดูตรงนี้กันนะครับทุกคน ก็ปุ่มยิงขวาของผมนะครับ ปรับประมาณ หกสิบเจ็ด นะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็นี่คือปุ่มสับปืนธรรมดานะครับ ตามนี้เลยนะครับ ใครที่ดูไม่ทันก็ให้กอกลับไปดูได้นะครับ นี่คือปุ่มกระโดดนะครับ และนี่คือปุ่ม อ่า สับปืนด่วนของผมนะครับ อ่า แล้วก็นี่คือปุ่มนั่งนะครับ นี่คือปุ่มวิ่งนะครับ แล้วก็อันนี้คือปุ่มไอวอล แล้วก็ปุ่มนี้คือปุ่มสโคปครับ ตรงนี้คือปุ่มยิงซ้ายนะครับ ประมาณนี้แหละครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่าอย่างอื่นกันนะครับ นี่ครับทุกคนผมเล่นสี่นิ้วนะครับ เล่นปุ่มกระโดดและก็ปุ่มไม้วอลอยู่ด้านบนนะครับ ใครจะลองปรับตามก็ได้นะครับทุกคน ผมเล่นประมาณนี้แหละครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นการเก็บของนะครับ ซึ่งการเก็บของมันช่วยในการสำหรับมือใหม่นะครับ ใครที่แบบว่าเก็บของเป็นแล้วนะครับ หรือถ้ายังเก็บไม่เป็นก็ให้กดเปิดให้หมดได้เลยนะครับ เก็บของตามที่เราต้องการนะครับแบบอัตโนมัตินะครับ ไอเทมต่างๆนะครับ เปิดเร็ว เปิดอะไรได้แล้วแต่นะครับ ก็คือจะมีโหมดใหม่อะไรต่างๆนะครับ แข่งขันแบบทีม แล้วก็จะเป็นเริ่มต้นกับความสำคัญนะครับ ซึ่งสามารถตั้งค่าตามในนั้นได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็การแสดงผลกราฟิกนะครับ ก็ใครที่แบบว่าเล่นภาพสูงไม่ได้นะครับ ก็คือแบบว่าระดับสูงแบบสูงสุดนะครับ เปิดขั้นสูงเปิดอะไรไม่ได้นะครับ ก็ให้ลดลงหรือปิดไปเลยนะครับ แต่ยังคงใช้ระดับสูงนะครับ ส่วนใครที่เล่นแบบว่าเล่นขั้นสูงระดับสูงไม่ได้เลยนะครับ ก็ให้ปรับเป็นมาตรฐานแล้วก็ราบรื่นนะครับ แล้วก็ให้เปิด frame rate สูงนะครับ เพื่อให้มันเล่นได้ลื่นไหลมากขึ้นนะครับ ทุกคนนะครับก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่าในเกมนะครับ ต่อไปไปดูการวางเป้ายิงหัวครับ แล้วก็มาอยู่ในเกมกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะซื้อปืนนะครับ ก็ปืนปืนที่เราจะซื้อนะครับ จะเป็นปืนอะไรลองดูนะครับ นี่ครับทุกคนเราจะซื้อปืน Desert นะครับทุกคน อ่า Desert แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอ็ม สองโคนะครับ นี่ครับเราซื้อเสร็จแล้วปุ๊บนี่ครับสับปืนยิงนะครับ ติดหัวแดงเถื่อนเมื่อกี้นะครับ ก็ใช้วิธีการปะวางเป้าแบบเดิมนะครับ แพทใหม่ล่าสุดนะครับ ค่อนข้างใช้เหมือนเดิมนะครับ เออเนี่ยครับทุกคนก็ลองโดดยิงดูนะครับ ลองลากหัวดูครับ เล่นตาแรกของวันนะครับ ก็นี่ครับเห็นไหมครับ เอาเป้าไว้บนซ้ายลากขึ้นลากลงนะครับ ใช้สูตรเดิมนะครับ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ นี่ครับลองโดดยิงดูนะครับ สับปืนนะครับ อ่าปึ๊บลูกซองสับ Desert นะครับ ปึ๊บสับปืนนะครับปึ๊บยิงนะครับปึ๊บเห็นไหมครับโดนหัวง่ายมากเลยครับทุกคน อ่าลองโดดยิงดูนะครับปึ๊บสับปืนดูนะครับ โดนหัวนะครับ อ่าก็อาจจะแบบว่าคุมปืนไม่ได้ดีนะครับเพราะเพิ่งเล่นนะครับ เห็นไหมครับ เอาเป้าไว้บนซ้ายลากขึ้นแล้วลงนะครับ สูตรการวางเป้านะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ มันไม่มีสูตรตายตัวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เห็นไหมครับ เอาเป้าไว้ด้านขวาก็สามารถลากขึ้นได้นะครับ แต่เอาไว้ข้างๆหัวนะครับ หรือไว้บนหัวนะครับ ลากขึ้นลากลงนะครับ รับรองว่าติดหัวแน่นอนนะครับ อยู่ที่การฝึกฝนและการท่านผู้ชมแบบว่าเล่นบ่อยๆนะครับ รับรองว่าจะติดหัวแน่นอนนะครับ ก็คือแบบว่าทุกคนนะครับ ถ้าใช้ปุ่มสับปืนเป็นตั้งค่าเป็นนะครับ ก็จะยิงหัวคมแน่นอนนะครับ ถ้าฝึกเล่นบ่อยๆนะครับ นี่ครับทุกคนก็ลองยิงดูครับ นี่ Desert เห็นไหมครับ ติดหัวค่อนข้างง่ายนะครับ ปึ๊บนะครับ เอาเป้าปึ๊บลากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ สับปืนรัวมากเลยนะครับ ทุกคน ใครอยากแบบว่าอยากรู้วิธีสับปืนก็ลองไปหาคลิปดูได้นะครับ คลิปเก่าๆเราเคยมีอยู่นะครับ นี่ครับทุกคนสับปืนนะครับเออจะติดตัวนิดนึงนะครับ ถ้าทุกคนลากแบบว่าไม่แรงพอนะครับ หรือว่าลากแบบ เบาเกินไปนะครับ เห็นไหมครับโอ้นะครับ แดงถึกเลยนะครับสำหรับลูกซองนะครับ สับรัวยิ่งกว่าปืนกลอีกครับ ก็คือแบบว่าใช้ปุ่มสับปืนด่วนนะครับ กดคู่นะครับ ใช้ปืนคู่สับปืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืน Desert กับลูกซอง หรือลูกซองกับลูกซองทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะแบบไหนมันก็ได้เหมือนกันนะครับ ลองโดดยิงนะครับ ลองระยะใกล้ๆนะครับ ปึ๊บนะครับ ทุกคนมาด้านหลังนะครับ ปึ๊บ อ่าลากขึ้นนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ Desert ติดหัวค่อนข้างง่ายนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ทุกคนก็การตั้งค่ายิงหัวมีประมาณนี้ครับ ใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ขอประมาณ สามสิบไลค์นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน
Yeah. Drew.
We interrupt this program to bring you a special report.
We do it big and we do it however we like. This how I was made for the real. I swear to God that I'm serious. Me and my team, we be ready, we shooting to kill. I told my parents one day I'ma buy them a crib. They gon' sit in the Beverly Hills. I just want have me a show that I sold out. I swear to God that shit done gave me the chills for real. That felt amazing. I'm a rap pop star sensation. They do not know about that. All I really wanna do is live life, give back. I don't really understand why they don't like that. Get a crib for the family in Beverly Hills. If I said I'm gonna do it, I probably will. And that's real. I got a dream that nobody gets. I'm tryna ride the whole audience. So that arena's my name on it. And no, I ain't acting like Johnny Depp. I done put in the hours of work and my blood, sweat, and tears. So I'ma continue.